สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเสื้อถักโครเชต์นะคะ สีชมพูหวานแหวว ลายใบไม้นะคะ นี่นะคะ ตรงคอจะเป็น ลายนี้ค่ะ นะคะ นี่นะคะ ลายนี้ค่ะ ที่คอก็จะ80ห่วงค่ะ ตัวนี้จะเยอะหน่อยแล้วก็เป็น ลายใบไม้ต่อดอกลงมา อันนี้เป็นแขนนะคะ แขน แล้วก็มาเพิ่มตรง ใต้แขนเนี่ยค่ะ เพิ่มตรงใต้แขน อีก30เพิ่มโซ่30นะคะ นี่ค่ะ เพิ่มโซ่30ตรงนี้ก็จะเป็น ชายแขน ที่จะออกโค้งๆสวยงามค่ะ แล้วก็เก็บงานนิดนึง ตรงปลายแขนค่ะ นี่จะเป็นการเพิ่มตรงท้องแขน เพื่อให้ตัว กว้างออกไปนะคะ ก็จะไล่ลงมา ไล่ลงมาค่ะ สีชมพูหวานแหววนะคะ แล้วทีนี้ เราก็จะมาเพิ่มตรงนี้ค่ะ ให้ย้วยให้บานออกไป ดูนะคะ ให้ย้วยให้บานออกไป เห็นไหมคะ เพิ่มมาอีก หนึ่งค่ะ กึ่งกลางนะคะ เห็นไหมคะ เพิ่มมาอีกหนึ่ง แต่ละที่ก็จะเพิ่มทั้งหมดค่ะ เพิ่มทั้งหมดเลย จะเป็นสีชมพูหวานแหววไหมจะเป็น ของเกาหลีค่ะ เส้นเล็กที่สุด นี่ค่ะ จะนิ่มมากเนี่ยค่ะ ไม่คันนะคะ เบา บาง เบาหวิวเลยค่ะ ไม่หนักค่ะ นี่เป็นชายนะคะ เห็นไหม ชายสวยค่ะ ชายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ งานละเอียด งานแบบนี้ต้องใช้ความอดทนค่ะ ใช้ความอดทน ใส่ดีใส่สวยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยจะเป็นการเพิ่มตรงนี้นะคะ เพิ่ม ใส่พอหนึ่งคอสองครั้ง แล้วก็แตกแยกออกมานะคะ แยกแยกแยกออกมา นี่ค่ะ เบาบางสบายค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใส่แล้วเป็นยังไง มาค่ะ มาดูกันนะคะนี่ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่คอก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ลายจะเด่นจะชัดนะคะ จะชัดอันนี้เป็นใบไม้ลงมา แขนก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ใต้ท้องแขนนี่นะคะ ใต้ท้องแขน นะคะ ก็จะลงมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะบานย้วยออกไปนะคะ ลายมันจะแตกแยกออกไปเห็นไหมคะ บานย้วยออกไปนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่แล้วจะสบายนะคะ ใส่แล้วสวยสบายค่ะ จะออก ก็จะทำให้ดูผอมเพรียวลงนะคะเพราะมันเป็นลายมันตรงลงไปอยู่แล้วนะคะ ลายก็จะตรงลงไปเลย เห็นไหมคะ สวยไหม นี่นะคะ จะพลิ้วเนี่ยค่ะ จะพลิ้วออกไป เห็นไหมคะ ตามนี้เลยค่ะ ใส่ได้หมดนะคะกางเกงยีน ขาสั้นขายาว ผ้าถุง ด้านหลังนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เห็นไหม ที่ชอบมากก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงคอ ลายตรงนี้มันจะซับซ้อนนิดนึง นะคะ จะมี แล้วก็แตกแยกออกมานะคะนี่ค่ะ วันนี้ก็มานำเสนอนะคะสีชมพูหวานแหววค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ดีงามค่ะเลิศค่ะเลิศนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะสวยเรียบเนียน นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ